ของสหรัฐ ปฏิเสธคำร้องของคณะหาเสียงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ที่ขอให้หยุดการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งในเมืองฟิลาเดลเฟียของรัฐเพนซิลเวเนีย คณะหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ยื่นฟ้องคณะกรรมการการเลือกตั้งเขตฟิลาเดลเฟีย เพื่อขอใช้คำสั่งฉุกเฉิน และระบุว่าเจ้าหน้าที่เลือกตั้งจงใจไม่อนุญาตให้ตัวแทนและผู้สังเกตการณ์ของประธานาธิบดีทรัมป์และพรรครีพับลิกันเข้าไปสังเกตการณ์การนับบัตรลงคะแนนเลือกตั้ง โดยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐบาลกลางสหรัฐในเมืองฟิลาเดลเฟีย ขณะที่นายพอลเรมอนผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐ ประกาศไม่รับคำฟ้องของคณะหาเสียงของประธานาธิบดีทรัมป์ ก่อนหน้านี้ศาลอุทธรณ์ประจำรัฐเพนซิลเวเนีย
สวัสดีครับ
ไม่ผู้สังเกตการณ์
สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนดูแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปยังศูนย์นับคะแนนเลือกตั้งเมืองฟิลาเดลเฟียได้มากขึ้น
รอคนดูแป๊บหนึ่ง
เพื่อสังเกตการนับคะแนนของเจ้าหน้าที่
นะครับ
นอกจากนี้ผู้พิพากษา
ก็คันนี้เพิ่งไปเอามาเนาะนะครับ เมื่อกี้เลยสดๆนะครับ แล้วก็ผ่านอู่พอดีเนาะก็
ประกาศไม่รับ
มาแวะมาเก็บงานเลยนะครับคันนี้
ประธานาธิบดีทรัมป์
นะครับ สภาพสดๆเลยนะครับ สภาพสดๆเลย
ข่าวต้นชั่วโมง
ก็รถเป็นปี สองพันสิบสอง ตัว E นะครับ สองพันสิบสอง E ตัวรองท็อปเนาะนะครับ เป็นสีเทานะครับ คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ สีเดิมๆทั้งคันเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไมล์อยู่แค่ อ่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ดีกว่า ไมล์คันนี้อยู่แค่แสนสามหมื่นเองนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์น้อยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ อ่า ดูช่วงล่างแล้วนะครับ ดูช่วงล่างแล้ว คันนี้ก็ช่วงล่างนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันดีกว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวดูสภาพภายนอกกับภายในก่อน นะครับ โอเค ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูยากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหลุมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูภายในกัน ก็นะครับ ภายในเบาะเบิดสะอาดหมดเลยนะครับ เบาะสะอาดหมดเลย ก็จะมีปีกตรง อ่า ปีกตรงนี้เป็นเรื่องปกติของเบาะหนังนะครับ จะ จะ อ่า จะเป็นรอย รอยนิดนึง เดี๋ยวเบาะตรงนี้เดี๋ยวขัดได้นะครับ ขัดแล้วก็สะอาดเหมือนเดิมเลยนะครับผม พวงมาลัยก็สะอาดสะอาดเลยนะครับ ไม่มีรอบไม่มีสีเลยนะนะครับ หนังหนึ่งสวยเลยนะครับผม ภายในคันนี้สวยมากนะครับ ภายในสะอาดมากนะครับ ปุ่มเปิ่มไม่มีลอกเลยนะครับ นี่ครับ สะอาดสะอาดเลย แผงประตูนะครับ โอเค แผงประตูก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติของ Civic เอฟ บี นะครับ มันจะชอบลอก เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการ อ่า พ่นสีให้ใหม่นะครับ สี่ประตูเลย น่าจะเป็นทั้งสี่ประตู โอเค อันนี้ก็เป็นนิดนึงครับ เป็นเรื่องปกติของ เอฟ บี นะครับ เบาะหลังก็สะอาดสะอาดเลยนะครับผม คันนี้ยางปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ ยางใช้ได้นะ โยโกฮาม่า นะครับ ยางโยโก ปี สองพันสิบแปด นะครับ โอเค ยางก็ใช้ได้อีกยาวๆเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเรือนไมล์ คันนี้ไมล์อยู่แสนสามหมื่นห้าพันนะครับ เลขไมล์น้อยเลยเนาะนะครับ ภายในสะอาดสะอาดกริบๆเลย ใครหารุ่นนี้ใช้อยู่ก็รอชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกับด้านท้ายกัน พี่เซนพี่เซนวานถอยหลังให้หน่อยได้ไหมพี่ วานถอยหลังให้หน่อยพี่ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง ใช่
มีอะไรอีกแนะนำ
แป๊บพี่ เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อน เดี๋ยวค่อยถอย แป๊บนึง รอรอบนรถก่อนก็ได้พี่
ตอนนี้หนึ่งสายมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
โอเคเดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนเลยเนาะ อยู่ในหลุมละ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ช่วงล่างนะครับ อ่า ที่เมื่อกี้ได้ตรวจเช็คดูนะครับ
อยู่ที่นุ้ยบางปะกงนะครับสบายดีนะพี่นะ
ก็อ่า อันนี้ช่วงล่างก็แห้งๆดีเนาะ นะครับไม่มีซึมไม่มีอะไรนะครับ
วันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับ
โอเค ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน
กับดันเพลง
อ่า รู้สึกว่าจะมีลูกหมาก
เพลงอะไรจ๊ะ
อ่า ลูกหมากกันโคลงนะครับคันนี้
โอเคทำไมอยากถามนะเดี๋ยว
จะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวตรงตรงนี้ผมจัดการให้นะครับ
กับตันร้องคนเดียวนะ
เอาผ้าวงผ้าเบรกอะไรพวกนี้ก็ยังแน่นอยู่เนาะ เมื่อกี้ ไอ้ผ้าเบรกยังเต็มอยู่นะ
เดี๋ยวถ้าบอกว่ากับตันจะเป็นเพลงผู้หญิงไง
ที่ให้ช่างดูนะครับ ส่วนโช้ค โช้คคันนี้ก็สภาพปกตินะครับไม่มีรั่วซึมอะไร
แล้ววันนี้พี่นุ้ย จะมอบเพลงนี้ให้ใครเป็นพิเศษครับ
โช้คคู่หน้าเนาะนะครับ ปกติดี ก็จะมีแค่พวกลูกหมากอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาจัดการเอามาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเมื่อกี้ให้เนาะนะครับ เราตั้งวาล์วปีผีเสื้อให้โอเคโช้คสองฝั่งปกติ
ได้ครับได้ครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยครับมาหนึ่งสองสาม
นะครับ ข้างล่างเนาะ ข้างล่างก็แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีอะไร โอเค ประมาณนี้นะครับ ข้างล่าง
อันนี้มากเลยพี่นุ้ย
นะครับ ก็ปกติดีเนาะนะครับ
โอ้โหนี่อยู่บ้านกันกี่คนครับหรือว่าอยู่ที่ทำงานจ๊ะ
รถเดิมๆโอเคเดี๋ยวให้ช่างถอยหลังดูห้องเครื่องกันนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานครับ
ถอยเลย
โอ้ได้เลยแล้วฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าของเรานานหรือยัง
นานแล้วค่ะนานมาก
นานมากแล้วเนาะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่นุ้ยรอฟังพาเหรดชุดนี้แล้วก็ขอให้พี่นุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่นุ้ยนะครับไม่กล้าทำเพลงเยอะ
ก็ โอเค เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้
เพราะว่าเรานะ เอาเป็นว่า เราก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับพาเหรดเพลงฮิต
โอเค มาไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ
ตุ้ง พันท้ายล็อกระ
ฝาโปรงอ่า ฝาโปรงเดิมเลยนะครับคันนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมสองฝั่ง นะครับ แก้มเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลย นะครับคานตรงคานหน้านะครับ เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลย นะครับผม ฝั่งนี้เช่นกันครับ ฝั่งนี้น็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะครับ ซองนอกซองในปกติหมดทุกอย่างนะครับ โอเคดูสภาพห้องเครื่องกันเนาะนะครับ ก็จะเลอะๆหน่อยตามการใช้งานนะครับเป็นปกติ แต่เดี๋ยวตรงนี้จัดการล้างทำความสะอาดให้นะครับก็นะครับวันนี้ก็มาเอามาถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับตั้งวาล์วล้างปีกผีเสื้ออะไรพวกนี้ให้นะครับเป็นปกติของเราที่ทำให้นะครับผมทุกคัน แล้วก็ตรวจเช็คช่วงล่างนะครับเอาเอาไปพร้อมใช้กันเลยเนาะนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับ โอเคนะครับด้านท้ายก็สะอาดปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับ สารเสริญอะไรก็เดิมๆเลยนะครับปกติเลย นะครับ โอเคซ้ายขวา แล้วก็ดู ยางอะไหล่นะครับ หลุมยางอะไหล่ปกติเลยนะครับอุปกรณ์อยู่ครบหมดนะครับผม ประมาณนี้ ดูฝั่งนี้กันนะครับ โอเค นะครับ แผงประตูแผงประตู โอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้คันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอ่าเก็บงานเสร็จอะไรยังไงนะครับก็ทีนี้ริ้วรอยคันนี้นะครับก็จะมีอ่ากันชนท้าย ฝั่งนี้นิดนึงครับแล้วก็ผมจะการเก็บให้นะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับที่เห็น ฝั่งนี้นะครับมีรอยเบียดนิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการเก็บสีให้นะครับรถอ่ารถคันนี้นะครับมีประกันปหนึ่งอยู่นะครับของกรุงเทพประกันภัยนะครับ มีการประกันปหนึ่งหมดปีหน้าเลยครับหมดปีหน้าเลย เอ่อแล้วก็มีอะไรอีกนะ คันนี้รถมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับมือเดียวเจ้าของเดียว ใครหารถใช้อยู่คันนี้แนะนำเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดการเก็บรายละเอียดให้นะครับพร้อมใช้กันเลยเนาะ นะครับโอเคเอ่อถ้าใครสนใจยังไงติดตามกันนะครับคันนี้เนาะนะครับติดตามกัน อ่า โอเค สนใจยังไงก็ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับผม โอเคสวัสดีครับใครหารุ่นนี้อยู่อย่าลืมกันนะครับฝากไว้ด้วยคันหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ